สีดา ตำนานรักโรงคู่วัดหัวลำโพง ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ หนังสือพิมพ์สื่อใหญ่ได้พาดหัวข่าวโศกนาฏกรรมรักของคู่รักคู่หนึ่งที่โชคชะตากำหนดให้เกิดมาอยู่ในเพศเดียวกัน เพียงชั่วข้ามคืน เหตุการณ์นี้ได้เลือนหายไปความทรงจำของคนไทย ก่อนที่ถูกนำกลับมาย้ำเตือนอีกครั้งในอีก ยี่สิบสอง ปีต่อมาในรูปแบบของบทเพลงในบทเพลงสีดา บทเพลงนี้ได้กล่าวถึงความรักที่มีต่อกันอย่างลึกซึ้งระหว่างชายสองคน แต่สุดท้ายกลับต้องจบลงด้วยการกระทำอัตวินิตบาตกรรมของคนทั้งคู่ เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความซาบซึ้งและทำให้แจ้ดนุพลแก้วการตัดสินใจหยิบยกเรื่องราวนี้มอบให้ครูน้อยสุรพลโทนวินิก ช่วยถ่ายทอดเป็นบทเพลงในปี สองห้าสามสอง สีดาเป็นเรื่องราวชีวิตจริงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ของสาวประเภทสองที่ชื่อประโนดวิเศษแพทย์ แต่บางส่วนของเรื่องราวที่ผู้แต่งจำเป็นต้องดัดแปลงไปทำให้มีบางเสี้ยวของเหตุการณ์ต่างไปจากความจริง สีดาในบทเพลงหมายถึง นางเอกนาฏศิลป์โขนของกรมศิลปากรเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน หากแต่ชีวิตจริงเขาชื่อประโนดวิเศษแพทย์ สิ่งที่ทำให้ประโนดโดดเด่นมากที่สุดในยุคนั้นก็คือ ความสวย ซึ่งสุทินทับทิมทองรุ่นพี่ที่สนิทสนมกับประโนดเล่าว่า ปัจจุบันความสวยของสาวประเภทสองเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่สำหรับเมื่อก่อนปราโนดสวยกว่าผู้หญิงบางคนและไม่มีสาวประเภทสองคนใดเทียบได้ ปัจจุบันมีหลักฐานและภาพถ่ายของประโนดเหลืออยู่ไม่มากนัก ประโนดเธอเกิดเมื่อปี สองสี่แปดหนึ่ง เป็นบุตรของนายยงและหม่อมหลวงหญิงบุญนาควิเศษแพทย์ซึ่งเป็นครอบครัวมีฐานะดี ประโนดมีพี่น้องทั้งหมดห้าคน และด้วยความที่เป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของบ้านจึงเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ประโนดเติบโตขึ้นท่ามกลางการถูกลุมล้อมด้วยพี่น้องที่เป็นผู้หญิงทั้งสี่ และค่อยๆซึมซับความอ่อนหวานเรียบร้อยแบบผู้หญิงของคนรอบข้างไว้อย่างไม่รู้ตัว หลังเรียนจบระดับประถมที่โรงเรียนใกล้บ้าน ย่านซอยสวนพลู ประมาณปี สองสี่เก้าสอง ด้วยความสนใจในการแสดงตั้งแต่เยาว์วัยและการสนับสนุนของผู้เป็นแม่ ประโนชจึงตัดสินใจสอบเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์ โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งต่อมาทำให้ประโนชเป็นที่รู้จักในชื่อของสีดาแล้ว นี่ยังเปิดโอกาสให้เขาสามารถแสดงบุคลิกที่เบี่ยงเบนไปจากเพศที่แท้จริงของตนเองได้อย่างอิสระเสรี การสวมบทบาทสตรีเพศและความอ่อนหวานงดงามของศิลปะเป็นส่วนส่งเสริมให้ร่างกายและจิตใจของประโนชเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัว สามารถแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้ตามอย่างที่ใจปรารถนา แต่เพราะขณะนั้นสภาพสังคมไทยยังไม่ยอมรับพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ ประโนชในวัย สิบสี่ ปีจึงมักลักลอบหนีออกไปแสดงโขนกับบุคคลภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนนาฏศิลป์ขนาดนั้นไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาด รวมทั้งเริ่มคบหากับเพื่อนต่างโรงเรียนที่มีลักษณะเดียวกัน และทำให้ชีวิตในโรงเรียนนาฏศิลป์ของประโนชสิ้นสุดลงในเวลาเพียงสามปี ประโนชมีอิสระเสรีมากขึ้น และยังคงใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในแวดวงของนาฏศิลป์โขน โดยร่วมกับเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ใช้วิชานาฏศิลป์ที่ติดตัวมารับแสดงโขนตามงานการกุศลต่างๆ ซึ่งต่อมาได้สร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นที่รู้จักในนามของสีดา สีดาคือนางในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความงดงามอย่างมาก ช่วงเวลานี้เองที่ครูน้อยหรือสุรพลโทนวินิก ได้มีโอกาสชมการแสดงของประโนชและความสวยงามของเธอที่ยังคงประทับอยู่ในความทรงจำ จึงกลายเป็นต้นกำเนิดของบทเพลงสีดาในอีก ยี่สิบสอง ปีต่อมา ความงามของประโนชวิเศษแพทย์นี้เป็นที่โด่งดังมากในหมู่กระเทยในยุคนั้น หลังออกจากการเป็นนักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ เธอเริ่มเดินสายประกวดนับครั้งไม่ถ้วน ลงเวทีไหนเป็นต้องชนะเวทีนั้น เรียกว่าสวยไร้คู่แข่ง จนบรรดากระเทยร่วมรุ่นถึงกับข่มขู่เวทีประกวดสาวงามประเภทสองในยุคนั้นว่า ถ้าเวทีไหนมีประโนช นางโนด อีโนด แล้วแต่จะเรียก เข้าประกวด คนอื่นจะไม่ยอมลงประกวดด้วย ในแวดวงสาวงามประเภทสองมีการตั้งฉายาให้ประโนชวิเศษแพทย์ว่า นางงามห้าสิบมงกุฎ การสวยแบบไร้คู่แข่ง ปราโนชได้พบรักกับชายหนุ่มชื่อสมบูรณ์ ทั้งคู่คบหาและอยู่กินกันนานถึงแปดปีเต็ม สุดท้ายก็เลิกรากันไป และนายสมบูรณ์ก็หันไปคบผู้หญิงอื่น จนผ่านไป สองสาม ปี ปราโนชก็ได้มาเจอกับสมชาย แก้วจินดา หรือชีพ มีอาชีพขับรถรับจ้าง รูปหล่อ สุภาพเรียบร้อย พูดจาดี ทั้งคู่ตกลงปรงใจและย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านพักย่านซอยสวนพลู แต่แล้วปัญหาเดิมก็กลับมาทำร้ายคนทั้งคู่ นั่นคือ ความหวาดระแวง หึงหวง ครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้ไปสาบานต่อกันที่วัดพระแก้วและศาลหลักเมืองว่า ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ตายด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อน ชีพจะต้องตายตามไป แต่ถ้าชีพตายก่อน สีดาจะต้องตายตามไป หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ทะเลาะกันอีกหลายครั้ง สุดท้ายจึงตัดสินใจแยกกันอยู่ ปราโนชคิดตลอดเวลาว่า เธอไม่ใช่หญิงแท้ เธอจึงระแคะระคายว่า ชีพจะมีผู้หญิงอื่นมาติดพัน จนเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่กลับมาทะเลาะกันอีกครั้ง เรื่องนี้เป็นสาเหตุที่ตอกย้ำความเชื่อของเธอจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ปราโนชได้ตัดสินใจดื่มยาพิษฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง แต่ก็มีคนช่วยชีวิตไว้ได้ทัน และในการดื่มยาพิษครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ลมหายใจสุดท้ายของปราโนชก็หมดสิ้นลงอย่างโดดเดี่ยวในบ้านพักของเธอ เมื่อชีพทราบข่าวก็ได้แต่พร่ำพูดแต่ประโยคที่ว่า ผมจะตามพี่ไป พี่รอผมด้วย พลางร้องไห้กอดศพของปราโนชแน่น เย็นวันเดียวกันนั่นเอง ชีพได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับปราโนช หลังจากสวดศพครบสามคืน เณรชีพตัดสินใจสึก จากนั้นได้นำสมบัติที่ซื้อร่วมกันไปจำนำ และนำเงินที่ได้ไปให้คนแก่ในบ้าน และได้เขียนจดหมายสั่งเสียว่า ขอให้นำเงินจำนวนดังกล่าวนี้เพื่อทำศพของเขา ขอให้พี่ๆช่วยเป็นภาระในการเลี้ยงดูแม่ ส่วนศพของเขาให้เอาไปไว้ที่วัดหัวลำโพงคู่กับศพของโนด ต่อมาชีพก็กินยาฆ่าแมลงและเสียชีวิตเมื่อตอนเที่ยง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ เดือนปีเดียวกัน วัดหัวลำโพงคือสถานที่บำเพ็ญกุศลให้กับดวงวิญญาณที่จากไปของประโนด แต่หลังจากที่งานศพเสร็จสิ้นลงเพียงไม่กี่วัน อีกหนึ่งชีวิตที่ผูกพันก็ติดตามไปเหมือนดั่งคำสาปที่ได้ให้ไว้ต่อกัน ภาพของร่างไร้วิญญาณในโลงศพที่ตั้งเคียงคู่กัน ณ วัดลำโพง เพื่อรอการฌาปนกิจได้สร้างความโศกสลดให้กับคนทั่วไป และยุติความแคลงใจของคนรอบข้างที่มีต่อความรักของทั้งสองได้อย่างสิ้นเชิง หากยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ปี สองห้าห้าเก้า ปราโนชจะมีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ความงดงามของนางสีดาที่สามารถครอบครองหัวใจใครต่อใครในโลกละคร แต่ความสวยงามของปราโนชกลับไม่สามารถฉุดรั้งคนที่รักเธอมากที่สุดไว้ได้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สีดา ตำนานรักโรงคู่วัดหัวลำโพง เรื่องที่สอง แม่หญิงสองนาง เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลวงพ่อพุทโธเล่าให้พานซอแลได้ฟัง ท่านได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ได้ไปเจอยักษ์อยู่ที่นครวัดแล้ว ท่านก็เดินธุดงค์ไปตามทิวป่าเขานาข้าวบ้าง สมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว กัมพูชายังอยู่ในช่วงสงคราม ท่านได้เจอกับทหารและตำรวจบ่อยครั้ง พวกเขาเหล่านั้นเคยจับท่านไป แต่สุดท้ายก็ปล่อยท่านทุกครั้ง ครั้งหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่า ไปปรากฏอยู่ตีนเขาลูกหนึ่ง มองไปเบื้องล่างเป็นทุ่งนาข้าวชาวบ้านที่เขียวขจี ท่านปฏิบัติธรรมด้วยความสงบ จนถึงเวลาใกล้รุ่งพบว่า มีผู้หญิงสองคนมาไหว้ท่านนอกกฎ ผู้หญิงสองคนนี้แต่งกายคล้ายชาวบ้านธรรมดา แต่ผิวพรรณรูปร่างหน้าตาผุดผ่องมาก คนหนึ่งใส่ชุดสีเขียว อีกคนใส่ชุดสีส้มแดง ถวายข้าวเจ้าที่หุงสุกหอมกรุ่นเพียงเท่านั้น โดยที่ไม่มีกับข้าวใดเลย แต่ข้าวที่ท่านฉันจะมีความหอมหวานเหมือนข้าวทิพย์ ท่านรับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ให้พรนางทั้งสองตามสมควร พอตอนที่กราบลาจากท่าน คนหนึ่งเดินลงไปที่ทุ่งนา อีกคนเดินไปที่ภูเขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆสองอาทิตย์ จนมาวันหนึ่งกลางดึกมีเสียงเรียกท่าน หลวงพ่อเจ้าขา หลวงพ่อเจ้าขา ท่านออกมาดูพบว่าเป็นหญิงคนที่ชุดสีเขียวที่มาใส่บาตรท่านตอนเช้าทุกวัน มีอะไรหรือสีกา หลวงพ่อช่วยไปบอกคนที่นอนนาข้าวว่าให้นอนดีๆ อย่าไปทับได้ไหม ลูกหนูเจ็บเจ้าค่ะ เดี๋ยวอาตมาจะไปดูให้นะ รุ่งเช้าท่านเปิดกฎออกมา ไม่มีผู้หญิงสองคนเดินมาใส่บาตรท่าน นึกถึงคำหญิงชุดเขียวมาบอก ท่านเดินไปตามคันนาสักพัก ภาพที่เห็นคือ ผู้ชายสองคนนอนอยู่ในนาข้าว ก้มลงดูได้กลิ่นเหล้าคุ้งไปทั่ว ไหนบอกลูกเขาเจ็บไม่เห็นมี ท่านเรียกชายสองนั้นตื่นมานั่งบนคันนา พอท่านมองไปที่ต้นข้าวก็เข้าใจทุกอย่างทันที เพราะข้าวกำลังตั้งท้องพอดี คราวนี้ท่านคิดว่านั่นน่าจะเป็นพระแม่โพสพเป็นแน่แท้ แต่อีกคนคือใครได้แต่เก็บความสงสัยไว้ จนถึงรุ่งเช้าอีกวันผู้หญิงชุดเขียวคนนั้นก็กลับมาใส่บาตรอีกครั้ง หลวงพ่อท่านยิ้มและพูดว่า ก่อนที่พรุ่งนี้เช้าจะธุดงค์ไปต่ออาตมาอยากรู้ว่าสีกาเป็นใคร และข้าวที่สุกมาถวายทำไมช่างอร่อยเหลือเกิน แต่ก่อนที่นางจะตอบก็หันไปเบื้องหลังแล้วพูดว่า ขึ้นมาเถิดธรณีหลวงพ่อท่านจะไปแล้ว ฉับพลันมีรอยแยกของพื้นดินออกแล้วผู้หญิงชุดส้มแดงก็ลอยขึ้นมาทั้งสองเดินมานั่งกราบหลวงพ่อ ฉันคือแม่โพสพดูแลไร่นาให้อุดมสมบูรณ์ ส่วนนี่คือพระแม่ธรณีผู้ดูแลพื้นดินบนโลกนี้ ข้าวที่นำมาใส่บาตรคือข้าวทิพย์เจ้าค่ะ ท่านยิ้มและให้พร เช้าอีกวันท่านเดินออกมาหยุดและหันกลับไปมอง เห็นพระแม่โพสพนั่งไหว้ท่านอยู่บนรวงข้าว ส่วนแม่ธรณีไหว้ท่านบนดินเช่นกัน แล้วคุณคิดว่าแม่ธรณีและแม่โพสพมีจริงไหม เด็กสมัยนี้จะรู้ไหมว่าข้าวตั้งท้องคืออะไร เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับเป็นเรื่องสั้นๆของคุณหาญใจสิงห์ แม่หญิงสองนางขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ